Autonomy is an illusion.
Welcome to my crew Jinzwaru here สวัสดีครับ ผมเจมส์ Jinzwaru นะครับ หลายคนเล่นเกม League of Legends Wild Rift กันอยู่ใช่ไหมล่ะครับ วันนี้นะครับผมจะมาสรุปข้อมูลของ patch ห้าจุดสอง กันสำหรับในเกม League of Legends Wild Rift ที่มีการเปิดเผยกันออกมานะครับ เกี่ยวกับเรื่องของตัวอย่างทั้งหมด มาดูว่าใน patch นี้จะมีข้อมูลอะไรที่เปิดเผยออกมาบ้างนะครับ แต่ก่อนอื่นนะเพื่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และก็กดกระดิ่งกริ๊งๆเพื่อเป็นกำลังใจในการนำคลิปใหม่ออกมาเรื่อยๆด้วยนะครับแล้วก็สปอนเซอร์ที่น่ารักของเราครับกับหากคุณต้องการเติมเกมแบบสุดคุ้ม จากเกมชั้นนำไม่ว่าจะเป็น League of Legends Valorant League of Legends Wild Rift อาร์ โอ วี พี ยู บี จี Mobile เอช โอ เค หรือเกมชั้นนำอีกมากมาย ปาดกะหลายโพด วันนี้ Jinzwaru ขอแนะนำตัวตึงโนหนึ่งเรื่องการเติมเกม กับเว็บเติมเกมที่ไว้ใจได้หนึ่งล้านเปอร์เซ็นต์ทั้งราคาถูกดีและรวดเร็วกับ Richmanshop กับการเติมเงินในรูปแบบ Official แอดมินดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ใครสนใจสามารถแอดไลน์ได้ที่ richmanshop อย่าลืมใส่แอดด้วยนะครับ ของแท้ของดีต้องมีผู้ติดตามมากกว่า สี่แสน คนขึ้นไป หรือเติมบนเว็บไซต์ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท richmanshop ดอท คอม กดลิงก์ที่ใต้คลิปได้เลย และอย่าพลาดอัปเดตโปรโมชั่นเด็ดๆ โดนๆ ที่แฟนเพจ Richmanshop เติมเกมราคาถูก เติมง่ายเติมสบาย ทั้งโอนธนาคาร บัตรเครดิต แถมมีระบบผ่อนอีกต่างหาก เพียงเท่านี้ก็สามารถเติมเกมได้แล้ว อย่าลืมใครสายเติมต้องใช้บริการตัวตึงโนหนึ่งเรื่องการเติมเกมกับเว็บเติมเกมที่ไว้ใจได้หนึ่งล้านเปอร์เซ็นต์ทั้งถูกดีและรวดเร็วกับ Richmanshop ลิงก์อยู่ด้านล่างใต้คลิปนะจ๊ะ หลักว่า Ophtus นะครับผมว่ากันแสงสีฟ้าสามารถกันแสงสีฟ้าได้จากการใช้งานคอมพิวเตอร์ใครสนใจ สามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิป อย่าลืมใช้โค้ด Jinzwaru เพื่อรับส่วนลดสุดพิเศษจากช่อง Jinzwaru ด้วยนะครับเอาละครับเดี๋ยวเรามาดูดีกว่านะครับผมว่าในตัวของ patch ห้าจุดสอง นี้มีข้อมูลอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับเริ่มต้นมานะครับเริ่มต้นมานะครับผมก็จะเจอกับคุณเดวิดแล้วก็คุณจอห์นนะครับผมที่มีการเปิดตัวออกมาว่าในตัวของ patch ห้าจุดสอง นี้นะครับผมเรานั้นจะไปอยู่ในธีมของ Piltover ซึ่งแน่นอนครับผมว่า Piltover นะครับผมเป็นเมืองแห่งเทคโนโลยีของ Hextech นะครับดังนั้นนะครับผมในตัวของ patch นี้จะมีการเน้นที่ตัวของ Hextech นั่นเองครับโดย patch นี้จะใช้คำว่า League of Legends Wild Rift ห้าจุดสอง Hex Rift นั่นเองครับเริ่มต้นที่ตัวของ gameplay ก่อนเลยนะครับ ตัวของ Summoner Rift นะครับผมจะมีการผสานเข้ากับตัวของ Hextech นะครับผมก็จะกลายเป็น Hex Rift นั่นเองนะ มีการอัปเกรดใหม่ครับ เริ่มต้นที่ตัวของ Baron นะครับที่จะมาจัดการเปลี่ยนใหม่เป็นตัวของ Baron Pit นะครับ แล้วก็มีการเพิ่มตัวของ T-Hex Mecha นะครับผมซึ่งจะมีความสามารถที่เรานั้นสามารถเข้าไป control ควบคุมตัวของ T-Hex ได้นั่นเองนะครับ ถ้าเกิดว่าเราสังหารตัวของ Baron ได้นะ และตัวของ Baron นะครับผมไม่ใช่สิ่งเดียวนะครับที่มีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงในส่วนของเกมนี้นะครับ มีการเปลี่ยนตัวของ Rift Herald ด้วยนะครับ โดยจะมีการสุ่มเกิดนะครับผมทั้ง สอง ตัวด้วยกัน ซึ่งจะเป็นตัวของ Hextech Gorilla Turret นะครับ อีกอันนึงจะเป็นตัวของ Hextech Mimic นั่นเองนะครับ ซึ่ง สอง ตัวนี้นะครับผมถ้าเกิดเราสังหารได้นะครับ ก็จะมีการมอบความสามารถที่แตกต่างกันออกไปนะครับ ตัวแรกนะครับผม Hextech Gorilla Turret นะครับ ถ้าเกิดว่าเรากดใช้งานในเลนต่างๆเนี่ย ก็จะออกมาโจมตีตัวของ Tower ต่างๆนะครับ อีกอันนึงก็คือตัวของ Hextech Mimic นะครับ ซึ่งตัวของ Hextech Mimic นั้นจะปล่อยตัวของ Micro Mimic ออกมา ซึ่งตัวของ Micro Mimic นะครับจะทำการโจมตีตัวของป้อมของศัตรูในทุกเลนเลยแหละครับ แล้วก็พวกสัตว์ตัวเล็กตัวน้อยนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวของปู Red หรืออะไรก็ตามนะครับก็มีการเปลี่ยนแปลงโฉมให้เป็นตัวของ Hexrift ด้วยแหละครับ ต่อไปนะครับนั่นคือตัวของ Hexgate ครับ Hexgate นะครับถ้าเกิดว่าเรานั้นไปอยู่ใกล้ๆนะครับจะทำการ teleport ตัวเองนะครับจากเลนบนไปเลนล่างหรือเลนล่างไปเลนบนจาก blue นะครับลงไปถึงเลนล่างได้เลยนะเรียกเลยว่านะครับผมการ gank จะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ป่าหรือเพื่อนร่วมทีมจะสามารถเติมเกมได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับแล้วก็มีระบบใหม่เพิ่มเติมเข้ามาครับนั่นคือตัวของ Hextech Rootkit ครับซึ่งถ้าเกิดว่าเรานะครับผมไปยืนอยู่ที่ตัวของ Hextech Rootkit นะครับจะทำให้เรานั้นได้รับไอเทมพิเศษเพิ่มเข้ามาครับซึ่งจากที่แอบมาดูมานะครับเหมือนกับว่าในตัวของ Hextech Rootkit ตัวนี้นะครับจะเกิดขึ้นใกล้ๆกับฝั่งที่เสียเปรียบอยู่นั่นเองนะซึ่งไอเทมต่างๆนะครับผมก็จะมีของใช้มากมายนะครับเช่นโจมตีป้อมแรงขึ้นนะครับผมเปิดและเห็นตัวของศัตรูอะไรแบบนี้นะครับซึ่งอนาคตผมจะทำคลิปออกมาเจาะทีละอย่างนั่นเองนะแล้วก็มีการเพิ่มเติมเข้ามาครับให้ในฝั่งของ fighter ครับตอนนี้มีไอเทมใหม่ถูกเพิ่มเติมเข้ามาครับอย่างตัวของ Sundered Sky นะครับที่จะเหมาะทั้ง fighter เกราะเบาแล้วก็แบบ fighter เกราะหนักนะครับเสริมพลังการโจมตีที่เป็น critical แล้วก็ heal เป็น skill ติดตัวนะครับต่อไปนะครับเป็นตัวของไอเทม Eclipse นะครับผมที่เหล่า fighter เกราะเบา แล้วก็พวกตัวของมือสังหารเนี่ยจะชอบมากๆเลยนะครับซึ่งจะเป็นการเก็บ stack การโจมตีหรือ skill ใส่แชมเปี้ยนศัตรูครบ สอง ครั้งก็จะมี damage เพิ่มเติมขึ้นมานั่นเองนะครับแต่ว่าเอฟเฟกเนี่ยก็จะไม่เหมือนกันทั้งตีไกลแล้วก็ตีใกล้นะครับแล้วก็ tank กับ fighter นะครับผมก็จะมีไอเทมป้องกันนะฮะอย่างตัวของ Psychic Projector ครับซึ่งจะเพิ่มพลังชีวิตให้กับเรานะครับแล้วก็เพิ่มความสามารถในการเอาตัวรอดมากยิ่งขึ้นนะครับผมซึ่งมันเป็นการเพิ่มพลัง เอ พี นะแบบนี้นะครับผมอย่างตัวของซิงก็สามารถใช้งานได้ค่อนข้างดีมากๆเลยนะครับต่อไปครับผมเป็นไอเทมใหม่ครับที่หลายคนอาจจะคุ้นหน้าคุ้นตาแต่ว่ามาในรูปแบบของรองเท้านั่นคือตัวของ Ravenous Hydra Enchant นั่นเองนะครับเมื่อทำการกดใช้งานนะครับผมจะทำการสร้าง damage มารอบตัวแล้วก็ทำการดูดเลือดศัตรูที่อยู่ในระยะด้วยนะครับเรียกเลยว่าเป็น damage แบบ เอ โอ อี ที่เสริมออกมาได้ดีมากๆเลยทีเดียวใครที่เป็นสาย fighter เนี่ยห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับซึ่งอนาคตนะครับผมเรื่องของไอเทมจะมีการเปิดเผยออกมาเพิ่มเติมนะครับซึ่งตัวผมเองเนี่ยก็จะมีคลิปแยกออกมาให้นะครับต่อไปนะครับผมเป็นเรื่องของโหมดเกมครับโดยตัวของโหมดเกมนะครับจะมีการเพิ่มมาอีกสองโหมดนะครับผมซึ่งมีการอัปเกรดแล้วก็มีการเสริมพลังตัวของ Hextech ด้วยนะครับต่อไปครับผมเป็นเรื่องของแชมเปี้ยนครับแชมเปี้ยนนะครับผมก็มีการเปิดเผยมาแชมเปี้ยนใหม่ล่าสุดสำหรับใน patch ห้าจุดสอง นะครับเริ่มต้นที่ตัวแรกอย่างตัวของ Lissandra ครับเป็นแชมเปี้ยน mage ที่มีความสามารถในการทำ damage ต่อศัตรูนะครับเอาตัวรอดและทำ ซี ซี ได้อย่างน่ากลัวมากๆเลยเลยครับสำหรับตัวของ Lissandra ใครนะครับผมที่ชอบ mage ที่เล่น teamfight โหดๆเนี่ยบอกเลยว่า Lissandra นั้นเป็นตัวเลือกที่ดีมากๆเลยนะครับตัวต่อไปครับผมหลังจากที่หลายคนรอมาอย่างยาวนานครับ Welcome to Brazil กับตัวของ Mordekaiser Mordekaiser นะครับผมเป็นแชมเปี้ยนเลนบารอนนะครับที่มีความสามารถในการทำ damage ได้อย่างต่อเนื่องรุนแรงและถึกมากๆนะครับผมบอกเลยว่า ulti ของเขานั้นทำให้คุณนั้นผวาได้แน่นอน แล้วก็ตัวซ้ายครับสุดยอด support แห่งยุคครับนั่นคือตัวของ milio แชมเปี้ยนที่มีความสามารถในการ buff เพื่อนร่วมทีมได้แบบน่ากลัวมากๆครับผมรวมถึง ulti ที่สามารถทำการล้าง ซี ซี แบบหมู่ใน teamfight ได้ด้วยครับ เรียกเลยว่าถ้าเกิดจะเล่นตัว support แบบสุดใจ ตัวของมิลิโอเป็นตัวละครที่เหมาะสำหรับคุณอย่างแน่นอนครับ ต่อไปครับผมเป็นเรื่องของการ rework ครับ การ rework ใน patch นี้นะครับผมเริ่มต้นที่ตัวของเคลก่อนเลยครับ ตอนนี้นะครับผมมีการปรับตัวของเคลให้สามารถร่าย ulti ได้เร็วมากยิ่งขึ้นครับ แล้วก็สร้างความเสียหายได้อย่างต่อเนื่อง อย่างเช่นการใช้ ulti เนี่ยก็สามารถโจมตีในระหว่างการใช้ ulti ได้ด้วยนะครับ ต่อไปนะครับผมนั่นก็คือตัวของเรนกานั่นเองครับ ซึ่งมีการปรับให้หลาย skill นะครับ มีการใช้งานที่ดีมากยิ่งขึ้นนะครับ อย่างตัวของ skill ซารูรี่นะครับที่จะมีการติด cri นะฮะ แล้วก็มีการสามารถร่าย skill ในระหว่างที่เรานั้นกำลังทำการกระโดดใส่ศัตรูได้ด้วยล่ะครับ แล้วก็แน่นอนครับผมว่ามีการปรับปรุงให้ตัวของเลนก้านั้นเล่นได้อย่างแนบเนียนมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับผมในสไตล์การเล่นนะ ต่อไปคือเรื่องของ Rank และ Wild Pass ครับ Wild Pass ใหม่ที่จะมีการเพิ่มเข้ามาใน patch หน้านั่นคือตัวของ Food Spirit นั่นเองครับ ซึ่งจะเป็นตัวของ Amumu Food Spirit นั่นเองนะครับ แต่ว่าก็อย่างที่บอกครับผมว่าไม่ได้มาตัวเดียวนะครับผมยังมีอีกหนึ่ง skin ที่มาเป็นตัวของ Mini Pass ครับนั่นคือตัวของ Elderwood ราคานั่นเองครับ แล้วก็ตัวของ skin rank นะครับผมที่มีการเปิดออกมานะครับนั่นก็คือตัวของซิกจะได้เป็น skin ของซีซั่นนี้นั่นเองครับ ดังนั้นอย่าลืมไต่ rank ให้สูงกว่า rank Gold ด้วยนะ จะได้ฟรีๆไปเลย ต่อไปนะครับเป็นเรื่องของ skin ครับ skin ใน patch นี้บอกเลยว่าสวยเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดเลยครับ และใน patch นี้นะครับผมตัวของ Star Guardian กลับมาอีกครั้งครับเดี๋ยวมาดูว่าใน patch นี้ครับมี skin อะไรกันบ้างนะครับ
Exclusive skin line.
Star Guardian Akali Star Nemesis Fiddlestick Star Guardian Syndra Pulfire Milio Pulfire Riven Crystal Rose Vladimir Crystal Rose Viego Crystal Rose Yuumi Garden Party Tristana Garden Party Malphite Mystic Coma Coven Morgana Ogos Mordekaiser Coven Nilah และนี่นะครับผมก็คือข้อมูลทั้งหมดนะครับสำหรับในตัวของ patch ห้าจุดสอง นะครับผมตัวของ Hexrift นะ ซึ่งก็มีการแอบ spoil เล็กน้อยนะครับผมด้วยตัวของประโยคนี้ครับ
Yes, yes, hurry. I have important work to get back to.
ซึ่งก็ยังไม่รู้นะครับว่าตัวของแชมเปี้ยนตัวต่อไปนั้นจะเป็นตัวอะไร ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเพื่อทำการทายได้เลยนะครับ และแน่นอนนะครับผมว่าจะมีข้อมูลตัว patch ห้าจุดสอง ออกมาอีกเรื่อยๆนะครับ ซึ่งตัวผมเอง Jinzwaru เนี่ยก็จะมีข้อมูลออกมาให้เพื่อนๆนะครับผมสรุปออกไปไม่ว่าจะเป็นเรื่องของไอเทมใหม่นะครับผมหรือว่าจะเป็นตัวของระบบใหม่ๆเนี่ยก็จะทยอยทำคลิปออกมาให้เพื่อนๆนั้นได้ดูกันแน่นอน ติดตามกันด้วยนะครับเอาละครับเพื่อนๆนะครับมีความเห็นยังไงเกี่ยวกับ patch ห้าจุดสอง นี้ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ล่างๆใต้คลิปได้เลยนะครับยังไงนะครับขอให้ทุกคนนะครับมีความสุขในการเล่นเกม League of Legends Wild Rift และที่สำคัญที่สุดนะครับถ้าไม่ถึงเกม League of Legends Wild Rift คิดถึง Jinzwaru ท่านเพื่อนชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเพื่อเป็นแรงใจในการทำคลิปใหม่ๆออกมาเรื่อยๆด้วยนะครับและเพื่อนนะครับผมไม่อยากพลาดข่าวสารของเกม League of Legends Wild Rift และเกมอื่นของค่าย Riot ก็สามารถกดไลค์ที่เพจ Jinzwaru ได้เลยนะครับ และเกิดเพื่อนนะครับอยากหาเพื่อนเล่นเกมสำหรับเกม League of Legends Wild Rift ก็สามารถเข้าร่วมกลุ่ม ดับเบิลยู ที ซี Wild Rift Thailand Community Community ดีๆ ที่ไม่มีแขวน Community สังคมดีๆสำหรับเกม League of Legends Wild Rift นะครับ แล้วก็อย่าลืมมาเป็นครอบครัวเดียวกันกับ Jinzwaru Crew ที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปได้เลยนะครับ ยังไงนะครับ ขออนุญาตลาตัวไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีจ้า